สวัสดีครับผมพอดีช่วงนี้ที่บ้านผมจังหวัดน่านนะครับน้ำท่วม หลายพื้นที่เลยนะครับโดยเฉพาะในตัวเมืองเนี่ยก็ท่วมเป็นวงกว้างโดยเฉพาะบ้านที่อยู่ติดหรือว่าใกล้กับแม่น้ำเนี่ยท่วมสูงมากนะครับท่วมเป็นเมตรเลย ผมแล้วก็ครอบครัวนะครับทางช่องทำแบบอยก็ถือโอกาสทำ ข้าวกล่องนะครับไปแจกพี่น้องชาวบ้านชาวน่านนะครับที่เดือดร้อนนะครับที่ไม่สามารถจะออกมา รับอาหารได้นะครับเพราะว่าน้ำเนี่ยท่วมสูงบางทีครึ่งหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีโอกาสก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับบ้านผมเนี่ยถือว่าโชคดีหน่อยนะครับอยู่บนเขาอยู่นอกเมืองก็ไม่ท่วมนะครับ พอดี ผมเองก็จะไม่ได้นั่งเรือเข้าไปส่งเองนะครับก็เลยเอาข้าวกล่องที่ได้สั่งไว้เนี่ยมาฝากไว้ที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านร้องตองซึ่งบ้านร้องตองเนี่ยนะครับบ้านเนี่ยก็มีน้ำท่วมอยู่เยอะเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวก็จะมีพวกเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะมารับ
เซ็นสัญญาว่าต้องคุมกำเนิดได้ไหม มันจะมีมันจะมี ภาพแบบแบบ
พวกข้าวกล่องเนี่ยไปทยอยแจกในแต่ละหลังคาเรือนกันอีกที่หนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้ที่จังหวัดน่านเนี่ย
มันลึก น้ำมันเชี่ยวค่ะแล้วแล้วซอยของเราคือเป็นระบายลงแม่น้ำน่านเลยค่ะน้ำมันแรงอะค่ะ
น้ำก็เริ่มทรงตัวแล้วก็ลดไปบ้างแล้วนะครับในบางพื้นที่
ทั้งเชี่ยวทั้งลึก ผู้ใหญ่บ้านลงมาไม่รอดกลับมาที่ไม่รอด
บางแห่งน้ำก็ยังท่วมขังอยู่นะครับสำหรับพื้นที่ที่เป็นพวกแอ่ง
มัน ตายแล้ว
ส่วนฝนเนี่ยก็ยังตกเป็นระยะระยะนะครับแล้วก็ยังต้องคอยติดตามดูปริมาณน้ำจากทางเหนืออีกนะครับว่ามันจะมีมากน้อยแค่ไหนนะครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็มานำเสนอกิจกรรมงานบุญของผมทำบ่อยๆนะครับแล้วก็ ก็ในคลิปนี้ก็ขอแบ่งบุญกุศลนะครับที่ได้ทำในครั้งนี้แก่เพื่อนๆสมาชิก เอฟ ซี ที่ติดตามกันมานะครับแล้วก็ผู้ที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันนะครับผมก็ให้ได้บุญกุศลไปด้วยกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ